คือเคสของเราอะค่ะ เขาทักเรามาในทาง ไลน์ โอ เอ เนาะ
ใช่ค่ะ
ว่ามีปัญหา พี่สรันมีปัญหาอะไรคะ
เรื่องเกี่ยวกับลุกนั่งโดยไม่รู้ตัวครับตอนกลางคืน
อืมตอนกลางคืนอารมณ์แบบละเมอหรือเปล่าหรือว่ายังไง
ประมาณนั้นค่ะ แต่ว่าไม่รู้สึกตัว
ไม่รู้สึกตัวเลย
ใช่
แล้วลุกขึ้นมานี่ทำอะไรอะคะ
นั่งเหมือน เหมือนนั่ง นั่งหลับอะค่ะ นั่งหลับใช่
อืม อืม
แล้วก็ถ้าไม่มีคนเอาลงก็น่า น่าจะนั่งหลับอย่างเงี้ยตลอดกลางคืน อาจจะเป็นเกี่ยวกับลมเพลลมพัด อะไรอย่างงี้มากกว่า เพราะเรา เรามาสายธรรมะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นอะมันต้องมีอาการแปลกๆหลังจากนั้นไหมมีความรู้สึกแปลกๆใช่ไหมเราถึงคิดอย่างนั้นมันยังไง
ใช่ค่ะ ปกติแล้วเนี่ย จริง ๆ แล้วเป็นคนชอบเดินสายทำบุญอย่างงี้อยู่แล้วค่ะ ไปบวช
ค่ะ
อะไรอย่างงี้ ตลอดอยู่แล้วค่ะ
อืม
แต่พอดีว่ามันมีสิ่งผิดปกติ ก็คือว่าหลังจากที่ไปเช่าคอนโดอยู่
อืม
ช่วงประมาณปีที่แล้ว เราสวดมนต์ตลอด ละแวกนั้นก็จะเป็นประมาณแบบ อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
ที่นี่ ใช่
แล้วถ้าเราไปนอนที่อื่นเป็นไหมคะหรือเป็นแค่ที่คอนโดที่เดียวเลย
เป็นทุกที่เลยตั้งแต่วันนั้น
เป็นทุกที่
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เป็นที่เลย ใช่
คือทางพี่สลันอะได้ส่งวิดีโอมาให้กับทางทีมงานแล้วเนาะเป็นทั้งที่บ้านแล้วก็ที่คอนโด
อือฮึ ค่ะ ใช่
อาจารย์กู้สัมผัสแล้วเป็นยังไงบ้างคะจากวิดีโอนั้น
คือคือครั้งแรกที่เขามีรูปภาพมันเนี่ย เขาเป็นคนปฏิบัตินะผมสัมผัสเพราะตอนนั้นเนี่ยเขายัง
อืม รูปภาพของตัวเขาเองใช่ไหมคะอืม
ตัวเขาเองตอนที่ภาพแรกเลยคนทำบุญทำทานอะไรดีนะจิตใจก็ดี
อืม
แต่นี้ผมมาสมัครอันที่สองเนี่ยผมแต่ปุ๊บผมบอกไม่ดีผมต่อต้านแล้ว
อืม
ผมก็เลยสงสัยว่าคุณถ่ายมาให้ผมแน่นอนก่อน แล้วผมเช็คแล้วว่าเขาไม่ดี
อืม
ไม่ดีแน่นอนแล้วครับมีสัมภเวสีติดตัวเขาอยู่
อืม
แล้วเขาส่งที่บ้านมา ผมเช็คแล้วมันอยู่ในห้องพระเขา
อืม
แต่ยังไม่รู้ว่าอะไร เพราะว่าเขาแค่ถ่ายมันวุบเดียว แต่ผมบอกว่าอยู่ในห้องพระที่อื่นไม่มีอยู่ห้องพระแน่นอนผมบอกให้เขาไปแล้วก็ เปิดหน้ากล้องเลยแล้วผมจะเช็คให้ทีละชิ้นเลย
อืม
แต่ถ้าคุณต้องเชื่อ สิ่งไม่ดีต้องเอาออก